ในปัจจุบันมีธุรกิจเสื้อผ้าแฟชั่นกระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณก็จะพบแต่ร้านเสื้อผ้า แต่หารู้ไม่ว่าเสื้อผ้าแฟชั่นอันสวยงามเหล่านั้นได้สร้างหายนะอันใหญ่หลวงให้แก่มนุษยชาติ
อุตสาหกรรมแฟชั่น เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมอันดับสองของโลก เนื่องจากกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ใช้ทรัพยากรและสารเคมีจำนวนมาก นี่คือขยะที่พวกคุณได้สร้างให้แก่โลกใบนี้ อีกทั้งปัญหาใหญ่ของโลกเป็นปัญหาของขยะที่เกิดจากเสื้อผ้าที่มนุษย์นั้นใส่แล้วทิ้ง ใส่แล้วทิ้ง มันจะกลายเป็นขยะที่มหาศาลเกินกว่าที่เราจะสามารถควบคุมมันได้
มนุษย์เรานั้นมักจะเอนเอียงไปตามกระแสนิยม จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถขับเคลื่อนวงการแฟชั่นไปพร้อมกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปัญหาขยะในอุตสาหกรรมแฟชั่น แบรนด์ของเราจะมีการผลิตเสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลหรือวัสดุจากธรรมชาติ การผลิตของเราจะเป็นไปในทางการผลิตเส้นใยขึ้นมาใหม่ และทำการทอผ้าผืนเป็นดีไซน์ของทางแบรนด์ เสื้อผ้าของเรานั้นจะมีสไตล์เรียบง่าย สามารถสวมใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่ตกเทรนด์ และจะมีความทนทานในการใช้งานได้ดี
และนี่คือเสื้อของคุณที่ส่งมายังมูลนิธิเพื่อการกุศล หากมันเก่าเกินไปมันจะถูกส่งมาที่นี่เพื่อรีไซเคิลและอย่างที่คุณเห็นกองตรงนี้ มันจะถูกแยกชิ้นส่วนของเสื้อผ้าออกเป็นชิ้นๆ และนำไปซักล้าง จากนั้นเราจะได้ material ใหม่ เพื่อนำไปทำเป็นชุดใหม่ในแบบที่ ลดขยะให้น้อยลง
เสื้อผ้าของเรามีความเรียบง่าย ใส่สบาย สามารถสวมใส่ได้ทุกยุคทุกสมัย โดยเสื้อผ้าของทางแบรนด์เราจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีสไตล์ และชื่นชอบในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ชอบการแต่งตัว ชอบความแตกต่าง มีความเป็นตัวของตัวเอง และเป็นคนที่รู้คุณค่าในการใช้ของให้คุ้มค่า